ไปต่อกันที่ข่าวนี้นะครับ กำลังพลหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 นะครับ พร้อมครอบครัว ร่วมบริจาคโลหิตตามโครงการกองทัพไทย ร้อยดวงใจสู้ภัยโควิดนะครับ ถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 71 พรรษา ที่ธนาคารเลือดโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ นาวาอากาศเอกยุทธศาสตร์ ธรรมเดชศักดิ์ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานพร้อมครอบครัว ร่วมบริจาคโลหิตตามโครงการกองทัพไทยร้อยดวงใจสู้ภัยโควิด ถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 71 พรรษา
นอกจากนี้ก็เป็นการสนับสนุนการสำรองโลหิตให้กับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสำหรับใช้ในทางการแพทย์ ผลการปฏิบัติกำลังพลและครอบครัวในการบริจาคโลหิต ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2565 ถึงเดือนกรกฎาคม 2566 ซึ่งเป็นเดือนมหามงคลของชาวไทย ได้ปริมาณโลหิตกว่า 110,200 มิลลิลิตร หรือว่าซีซีค่ะ โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สิดำเนินตามโครงการนี้อย่างต่อเนื่อง ไปจนถึงเดือนกรกฎาคมปี 2567 ตามที่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้กำหนดโครงการไว้ค่ะ